ราศีมังกรดาวพฤหัสย้ายวันที่ 26 ตุลาคมนี้เวลา 8:39 น.การเงินของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปแบบมั่นคงและจับต้องได้ มังกรเป็นราศีที่ขึ้นชื่อเรื่องความอดทนและการทำงานหนัก ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้จะหนุนให้สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้นาน เริ่มออกดอกออกผลการเงินของคุณจะมั่นคงขึ้นทีละขั้น โชคลาภไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชค แต่จะมาในรูปแบบของการเลื่อนขั้น งานใหญ่ที่ได้รับผิดชอบหรือโอกาสทางธุรกิจที่คุณสร้างจากความพยายาม นี่คือเวลาที่คุณจะเห็นว่าความเหนื่อยในอดีตไม่สูญเปล่าทุกการอดทนที่ผ่านมากำลังจะกลับคืนมาเป็นรายได้และความมั่นคงที่ยั่งยืน ข้อท้าทายของมังกรคือบางครั้งคุณโฟกัสแต่งงานจนลืมความสุข ดาวพฤหัสกำลังสอนให้คุณไม่เพียงหาเงิน แต่ใช้เงินเพื่อสร้างสมดุลชีวิตด้วย ลองจัดเวลาและทรัพยากรบางส่วนเพื่อลงทุนกับสิ่งที่ทำให้คุณสุขใจ ไม่ใช่เพื่อผลลัพธ์ทางการเงินอย่างเดียว เพราะเมื่อคุณเติมเต็มใจได้การทำงานก็จะไหลลื่นกว่าเดิม สรุปคือ หลังดาวพฤหัสย้าย 26 ตุลามังกรจะมั่นคงด้านการเงินได้ผลลัพธ์จากความเหนื่อยที่สั่งสมมาก คำถามคือ คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนความเหนื่อยเป็นความมั่งคั่ง คอมเมนต์เล่าแล้วกดติดตามราศีกุมจะมาต่อค่ะ